สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำโกโก้อาม่ากัน อุปกรณ์ก็มีโกโก้ มีนมข้นหวาน นมข้นจืดนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้ไม่ได้มาจากที่ไหนทั้งนั้น ไอติมใช้สัญชาตญาณในการเป็นเชฟ <laughs> ในการตวงทุกอย่าง ก็คือใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณตัวเองในการทำทั้งหมดเลย แล้วก็คำเตือนก็คือ อืม สองเดือนกินแค่แก้วเดียวก็พอนะ เบาหวานอาจจะถามหาได้ เพราะว่าใส่นมข้นหวานไปเยอะมากนะ นานๆกินทีพอนะคะ
เฮ้ยเออดีแล้วดีแล้ว
เหมือนน้ำมันติดชา
อืม เอาสักสามก่อน ติว่าติน่าจะตักผงโกโก้มันมือไปหน่อย สี่ช้อนแล้วนะ ห้าช้อนละ
ไม่เอานมมันนี่ผสมหรอ
นี่สักว้าย ทุลักทุเลเวอร์ ทะเดม เฮ้ยหน้าตาเหมือนอะไรเห็นไหม
นี่ลงเขาแทบไม่ใส่น้ำปลาให้พี่เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยสีเหมือนนะ คืออะไร
อร่อยมากพี่มาลองชิม
รอกินตอนจบ
เฮ้ยแต่ทำไมของติมมันดูละลายเป็นเนื้อเนียนเลยวะของเขาดูคนไม่เข้ากัน
รู้สึกของเขาน่าจะมีแบบ Coffee-mate หรือครีมเทียมเพื่อไม่ให้มันไอ้นี่เกินไป
ไม่ใส่ค่ะ อืมรสชาติดีว่ะ สมแล้วที่เป็นติม เติมเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อความเจ้มจ้น
รสชาติดีว่ะแต่ก็เติมไม่หยุดอะ อ๋ออยากได้ที่มันแบบหนึบกว่านี้
อืม
ดูไปดูมาเหมือนยาเข้าติมเลยลูกกลอนกลม
อืม เฮ้ยนี่ก็เหนียวไปว่ะพี่เมา
ๆมันยังไม่เข้ากันดีว่ะ
เหมือนยาบอระเพ็ดเลย
หนึบมาก
เท่านี้แหละ อืม คนละครึ่งขวดพอปึ้งนึง
อืมแบ่งให้เท่ากันเลยเชฟ
อ่ะ
อืม
อันนี้มันจืดใช่ป่ะ
ใช่
เชฟสายตาเอียงซะด้วยสิ ถือให้หน่อย แล้วนะ โอ้ สุดยอดเลยเชฟ คนไปปะวะ อืม อร่อยอะ
ดูไปดูมาเหมือนโกโก้น้อย
เออติงก็ว่าติงทำเยอะแล้วนะ
น้อย
น้อยไปเนอะ เดี๋ยวทำอีกรอบนึงแล้วกัน เติมน้ำเข้ากัน ตืด ตืดนี่ทำโกโก้ที่ไรไม่เคยสะอาดเลยนะ ทำอีกรอบ ติมตักไปเท่าไหร่วะรอบแรกอะ น่าจะตักไปสามช้อน
อืม นึกว่าจะหวานมากก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อืมแต่เข้มข้นอ่ะ หมดห่อเชฟ
รอบแรกตวงนะคะ รอบที่สองไม่ตวง
ไม่แต่นัวอยู่นะ แบบมีความเป็นครีม เอออร่อยอ่ะ เปิดร้านได้เลยเนี่ย
โอ้ยเขินแล้วเนี่ย
แต่ดูส่งลูกค้าไม่น่ารอนาน
เอ้ย ก็รอบแรกว่าทำครั้งแรกเหมือนกัน ตักยากว่ะ รอบนี้เอาเร็วๆหน่อยละกัน ใครทำหาสูตรไม่มีเด้อ
เอาละเชฟเริ่มเดาแล้วฮะทั้งวันนี้
เฮ้ย คราวนี้เหมือนอาม่าเลย เป็นเม็ด
อืม เท่าไหร่ละ คนไม่ละเอียดพอแค่ประมาณนี้ก็ได้ กาดีเนี่ยเชฟเตะแก้วนะเดี๋ยวผสมอีกนะ
ๆอืมเฮ้ย เท่านี้แหละพอแล้ว
อันนี้คือดี
เชฟนี่ว้าวุ่นเลย
โรยผงโกโก้ปิดท็อปปิ้งโรยนมอีก
ติมว่าพอแล้ว เดี๋ยวจะ
ไม่เชฟเหงื่อตกจังเลยเชฟ
<laughs> เชฟร้อน โอ๊ย ลงไปสิเจ้าน้ำแข็ง อื้อหือเหงื่อตกเลยเชฟ
อย่างกับแข่งมาสเตอร์เชฟอะ
นี่ดูความเข้มข้น อย่าถามว่าใช้นมไปเท่าไหร่ ทุกคนคือเข้มมากอะกดไม่ลง เอาเป็นว่าเดี๋ยวชิมข้างบนอะ อืมอร่อย ไม่ได้อวยแต่อร่อยมาก บอกเลย ทำไมกดน้ำแข็งไม่ลง อ่ะกดลงแล้ว ดูไม่ขึ้น <laughs> ทุกคนอย่าว่าเชฟ อืม คือมันยังไม่เข้ากันอะแต่ว่าคือแบบไอ้ตรงนมข้นมันตกลงไปอะแล้วแบบตอนดูดนมขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบเป็นก้อนๆอะอร่อยมากเลย อืม อร่อย จะอีกหน่อยจะไปเปิดแข่งกับอาม่าแล้วเดี๋ยวเปิดสาขากรุงเทพ <laughs> อาม่าอยู่สมุทรปราการใช่ไหม เราจะเปิดสาขากรุงเทพนะนมข้นอาม่าโกโก้อาม่า จี้บ๊ายบาย